ถึงแม้จะอยู่ในช่วงที่ต้องพักฟื้นและดูแลสุขภาพร่างกายอย่างเต็มที่ แต่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลพิธีกรชื่อดังและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ยังคงออกมาอัปเดตข่าวคราวให้แฟนๆได้ทราบกันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับไลฟ์ล่าสุดบนเพจ Facebook @NawatTV ที่เจ้าตัวได้ถือโอกาสออกมาแจ้งความประสงค์ในการตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นพิธีกรรายการ ครัวคุณต๋อยนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ส่วนทางด้านกระแสข่าวดราม่าอื่นๆที่เกิดขึ้นและโปรเจกต์ช่วยเหลือสังคมที่ได้มีการวางแผนไว้นั้น ณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ยังคงยืนยันว่าจะขอเดินหน้าต่อไปตามอุดมการณ์ที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น
บอกได้เลย แชร์ไป ไม่ต้องโทรมานะ ผมขอประกาศตั้งแต่วินาทีนี้ หยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ส่วนรายการอื่นเดี๋ยวจะเคลียร์ เมื่อมันอันนี้มาด่วนจัดไป ตามสบาย เพราะฉะนั้นใครจะแพนอะไรใครจะทำอะไรเชิญ ไม่มีหน้าผม ด้วยความเคารพ ผมเคารพทุกคนที่ทำงานด้วยกัน ผมจึงปล่อยตัวเองให้ฟรี เพื่อให้ไม่เป็นปัญหาต่อทุกคน เพราะผมจะใช้สมองทำงาน ผมไม่อยากให้คุณเอาเศษตังค์ของคุณมาบังคับผมจำเอาไว้เพราะฉะนั้นสถานีไม่ต้องมาตื่นเต้นกับผม ทีวีไม่มีอนาคตหรอกจำเอาไว้ ไม่มีอนาคตหรอกทีวีอ่ะ ทุกอย่างตามนี้ เราจะอยู่ด้วยตัวเรา ใครอยากสนับสนุนผม ใครอยากสนับสนุนผม ซื้อของผม ผมไม่ว่า ง่ายๆ สูตรเดิม พิมพ์แค่999 999คือจ่ายเงินนะอันนี้ธุรกิจ ได้ของไปประมาณ 3,000 ส่งฟรี ใครอยากสนับสนุนผมพิมพ์999ผมไปขนของกลับมาจากทรูเยอะผมจะใส่ลงไปให้เต็มลังเลยช่วยระบายของทิ้งจากโกดังผมหน่อย น้ำพริกเต็มไปหมดเลย